สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ นายเอกนัฏพร้อมพันธุ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมได้ส่งทีมตรวจสุดซอยลุยต่อเนื่องนำโดยนางสาวทิติพัฒน์โชติเดชาชยนันท์หัวหน้าคณะทำงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนายเอกนิติรมยานนท์ผู้ตรวจราชการกระทรวงอุตสาหกรรมเจ้าหน้าที่กรมโรงงานอุตสาหกรรมเจ้าหน้าที่สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรสาครและเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมขยายผลเหตุเพลิงไหม้โกดังทลายเครือข่ายที่เคยพบเศษพลาสติกกว่า 6,900 ตันพร้อมตรวจค้น 2 โรงงานที่มีความเชื่อมโยงกับโรงงานพลาสติกเถื่อนจังหวัดสมุทรสาครที่ถูกสั่งปิดเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ผ่านมา นางสาวทิติพัฒน์บอกว่าที่เกิดเหตุเพลิงไหม้พบป้ายชื่อบริษัทติดอยู่คือบริษัทเถิงฟาพลาสติกแอนด์เมทัลจำกัด มีชาวจีนเป็นหนึ่งในกรรมการจากการขยายผลพบอีก 2 บริษัทมีความเชื่อมโยงกัน ซึ่งเป็นบริษัทที่มีชาวจีนเป็นกรรมการประกอบกิจการคัดแยกวัสดุที่ไม่ใช้แล้วไม่เป็นอันตรายโดยไม่รับอนุญาต จากการตรวจค้นทั้ง2บริษัทพบเศษพลาสติกสายไฟนำเข้าจากต่างประเทศ บางส่วนมีลักษณะคล้ายกับเศษพลาสติกสายไฟในโกดังที่เกิดเหตุไฟไหม้ โดยกรรมการบริษัทได้รับสารภาพว่าเป็นเจ้าของนอกจากนี้ยังตรวจพบขยะอิเล็กทรอนิกส์และแผ่น PCB ถูกบดย่อยกองอยู่ในถุงบิ๊กแบ็กเป็นจำนวนมากในพื้นที่ซึ่งมีบริษัทเป็นเจ้าของส่วนการตรวจค้นบริษัทเถิงตาที่อยู่ติดกันมีการลักลอบการประกอบการโดยไม่รับอนุญาตฝ่าฝืนกฎหมายโดยไม่ปฏิบัติตามประกาศเรื่องสิ่งปฏิกูลหรือวัสดุที่ไม่ใช้แล้ว พนักงานเจ้าหน้าที่และตำรวจจึงได้จับกุมและส่งตัวผู้กระทำความผิด ไปดำเนินคดีที่บก.ปทศ.พร้อมทั้งดำเนินคดีกับผู้มีส่วนกระทำความผิดทั้งหมดอย่างถึงที่สุด
เราเปิดบริษัทที่หลังเพื่อมาร่วมมือกันกับเขาแต่คือพอไปไม่ได้เนี่ยเรารู้ว่าเราทำไม่ได้ทำไม่รอดเราก็เลยย้ายมาที่นี่แต่คือถึงปาจริงๆแค่เป็นบริษัทยังเปิดไว้ไม่นานแค่เหมือนแค่เพื่อการซื้อขายไม่ได้
หลอมพลาสติกด้วย
ครับ
นะถ้าตรงเนี้ยคือตอนนี้ถ้าที่ดูในนั้นแล้วเนี่ยยังไม่รับอนุญาต
ครับ
ตัวนี้ก็จะมีความผิด
ครับ
นะครับในเรื่องของตั้งและประกอบ
ครับ
53 โดยไม่รับอนุญาต
ครับ
นะครับอันนี้อันหนึ่งส่วนอันนู้นยูนิโบนะครับก็คือคัดแยกนะครับแต่คือพูดง่ายวัตถุดิบหรืออะไรต่างๆไม่ได้เป็นไปตามที่ได้รับอนุญาต
ครับ ครับ
นะครับอันนี้เดี๋ยว มันน่าจะมีความอื่นเพิ่มเติมด้วย
ครับ
นะครับเดี๋ยวทางเราทำบันทึกการตรวจแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาร้องทุกข์ทีเดียวเลยนะ
ได้ โอเคได้ไม่มีปัญหาจะได้เคลียร์
น้องชายมาด้วยป่ะคะน้องชายอยู่
ที่เร็วที่สุด ชาว
กำลังทำกำลังทำเลย